Hi student, welcome back to Learn Science Lab with Teacher อ๋อนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับแรงไฟฟ้าหรือ Electric Force นั่นเองนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะมาทำการทดลองนะคะ เรามารู้จักก่อนว่าแรงไฟฟ้าคืออะไร แรงไฟฟ้าคือแรงระหว่างประจุนะคะ ซึ่งมี 2 ประจุคือประจุลบและประจุบวกนะคะ ซึ่งประจุเนี่ยจะทำให้เกิดแรงดึงดูด และก็แรงผลักกันนั่นเองนะคะ วัตถุนะคะสิ่งต่างๆเนี่ยจะเป็นแรงวัตถุปริมาณที่เป็นแบบประจุกลางนะคะ แต่เมื่อเกิดการขัดถูกันแล้วนะคะ จะทำให้เกิดความเสียสมดุลนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ ก็คือนักเรียนต้องมีผ้านะคะ ผ้าแห้งนะคะนักเรียน 2 ต่อไปคือไม้บรรทัดนะคะ 3นะคะก็คือเศษกระดาษที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะนักเรียน เรามาเริ่มการทดลองกันเลย เราก็วางเศษกระดาษลงพื้นก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการทดลองอันดับแรกก็คือนำไม้บรรทัดที่ยังไม่เกิดการขัดถูใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอาไปใกล้กับเศษกระดาษ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมคะนักเรียน ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นนะคะ 2นะคะนำผ้าแห้งนะคะ ขัดนะคะ ขัดถู ขัดถูไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน ทำหลายๆรอบนะคะ จนกว่าเกิดไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะคะนักเรียน เศษกระดาษนะคะลอยขึ้นมาติดบนไม้บรรทัดแบบนี้นะคะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ น่านะคะ 3นะคะก็คือนำผ้านะคะมาชุบน้ำนะคะ นำผ้านะคะมาชุบน้ำ แล้วบิดให้หมาดนะคะ แล้วมาขัดถูที่ไม้บรรทัดอีกด้านหนึ่งนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะนักเรียน ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครูก็จะพูดให้ฟังว่าปัจจัยของการเกิดนะคะ ไฟฟ้าแรงไฟฟ้านะคะ มีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1นะคะ ความชื้นนะคะ ถ้ามีความชื้นเนี่ยจะเกิดแรงไฟฟ้าได้ยาก 2นะคะ คือประเภทของวัสดุนะคะ ประเภทที่เกิด แรงไฟฟ้าได้ดีก็คือพวกยางพลาสติกแล้วก็แก้วนะคะ ส่วนโลหะแล้วก็ไม้เนี่ยจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าได้ยากขึ้นนะคะ 3 ก็คือระยะเวลาและจำนวนครั้งที่เราขัดถูนั่นเอง เราก็สรุปผลการทดลองได้ว่านะคะ ผ้าแห้งเนี่ยเมื่อเกิดการขัดถูกับไม้บรรทัดเนี่ยจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าสถิตนั่นเอง แต่เมื่อนำผ้านะคะที่มีความชื้นมาขัดถูกับไม้บรรทัดเนี่ยจะทำให้เกิดแรงไฟฟ้าค่อนข้างยากหรือไม่เกิดเลยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแรงไฟฟ้าที่นักเรียนเคยเห็นในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างคะหนึ่งเลยอาจจะ การลูบหัวแมวหลาย ๆ ครั้งนะคะ จะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะคะทำให้ขนของแมวเนี่ยติดมาที่มือเรานะคะสองก็คือการหวีผมนะคะหลาย ๆ ครั้งนะคะ จะทำให้ ผมเนี่ยลอยติดหวีขึ้นไปนะคะ นักเรียนลองไปทำที่บ้านดูนะคะ Next คลิปเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ Goodbye.